อ่ะคนละสามตัวค่ะเกะมาเกะมาจะดูเล่ยเล่ยมันจะเลยทีนี้จะทีนี้จะให้แกะแค่สาวอาทิตย์นะคนละอาทิตย์ละกล่องจะได้มีลุ้นทุกอาทิตย์ให้เล่นหมดไม่ได้อะไรวะนี่ตัวเดียวอีกฟิล์มไม่จับเลือกเองนะฟิล์มเลือกได้กระจกมากทำไมมันได้ตัวเดิมบ่อยจังวะก็เลือกเองตัวเนาะให้เลือกเองไม่งั้นจะได้กล่องสุูงไปหรออยู่ได้ได้ตัวเดิม นได้ตัวดีงเฟรมโอ้เฟรมก็ได้คลสีอ้บิคนเดได้ตัวเดิมมันได้เด็กวะดูดูดูตัวเดิมอีกไหม